สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ขอ พูดเกี่ยวกับอ่าวบ้านดอนอีกสักครั้งหนึ่ง เราอยู่ที่นี่กันมานาน หลายชั่วอายุคน ที่นี่คืออ่าวบ้านดอนแหล่งเลี้ยงหอยนางรม อำเภอกาญจนดิษฐ์ ไม่ใช่อำเภอเมืองไม่ใช่อำเภอพุนพินนะครับที่นี่อำเภอกาญจนดิษฐ์ เป็นแหล่งเลี้ยงหอยนางรมมาหลายชั่วอายุคน แต่มาวันนี้ มาตอนนี้ เจอกระดาษที่มีคำสั่งให้ ทำลายหนำ กล่าวหาว่าพวกเราเข้าไปบุกรุก คนที่นี่ไม่มีใครเข้าไปบุกรุก คนที่นี่เขาเลี้ยงหอยนางรมที่นี่คือกาญจนดิษฐ์ เมืองหอยใหญ่เกิดจากที่นี่เกิดจากพวกเราเกิดจากวิถีชุมชนที่นี่ กาญจนดิษฐ์ ไม่ใช่เมืองไม่ใช่พุนพินที่ไปปักไม้ไผ่ล้อมและให้ลูกหอยมาเกิด มันเป็นวิถีชีวิตคนละอย่าง ที่นี่เป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของคน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ทำเพื่อ ให้มีกินให้มีใช้เพื่ออยู่รอด ตามคำแนะนำจาก รัฐบาล ตั้งแต่ ปีไหนก็จำไม่ได้นานมาก กรมประมงประกาศให้พวกเราเลี้ยงแนะนำให้พวกเราเลี้ยงเพื่อแก้ไขความยากจน ตามพระราชบัญญัติอะไรนะพัฒนาเศรษฐกิจอะไรของประเทศไทยนี่แหละแต่ ตอนนี้ เรา กำลังโดนกล่าวหาว่าพวกเราบุกรุก ต้องทำลายหนำ ต้องเลิกเลี้ยงเชียวเหรอ นี่แหละคือปัญหาผมขอฝาก คลิปนี้ไปยังศรชล ฐานเรือ กรมประมงและก็กรมเจ้าท่า เลิกเถอะครับมาตรา117แก้ไขพวกเราด้วย118ให้ ลายภายใน60วันแต่เราสร้างมา60ปี ใช้มาตรา118ให้ลายภายใน60วันเชียวเหรอเราคิดดูครับที่นี่คือการทำหากินของชาวประมงอำเภอกาญจนดิษฐ์เราจะอยู่เราจะไปคอยดูกันครับ การบังคับใช้กฎหมายลักษณะนี้ มันจะสร้างความเดือดร้อนเป็น จำนวนมาก หมู่บ้านชาวเล หมู่บ้านชาวประมงที่อยู่กลางทะเล โฮมสเตย์อะไรต่างๆเหล่านี้ เขาจะอยู่ที่ไหน เกาะปัญญี อยู่กลางทะเลไหมครับ ถ้าใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายแบบนี้ ทำให้ประชาชนในประเทศไทยเดือดร้อนทุกหย่อมย่าครับ ยังไง แก้ไขช่วยเหลือและก็แก้กฎหมาย ให้ชาวประมงที่นี่ได้ทำหากิน เลี้ยงหอยเพาะเลี้ยงหอยนางรมเพื่อเป็นเมืองหอยใหญ่ต่อไปเถอะครับ